ครับนี่เป็นการจำลองนะครับ เป็นการจำลองเอ่อปั้มบาดาลนะครับ เวลาน้ำแห้งบ่อแล้วสิเกิดอิหยังขึ้นนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวผมสิเอา เอาน้ำออกจากถังนะครับ ให้น้ำมันเบิดนะครับ สังเกตเบิ่งน้ำมันก็จะยุบลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอถึงจุดเอ่อต่ำกว่าท่อดูดมันแล้วมันสิเกิดอิหยังขึ้นนะครับ ใกล้แล้วครับ อันนี้คือยกตัวอย่างให้เบิ่งบ่แม่นยกตัวอย่างดอก ของแท้เลยแหละนี่ นี่น้ำแห้งบ่อแหละครับ น้ำบ่ไหลเดี๋ยวไปเบิ่งกล่องนะครับ ว่ามันสิโชว์อิหยังขึ้นนะ มันสิโชว์เอ่อรอบสูงครับ รอบสูงกว่าปกติ เพราะว่ามันบ่มีหยังต้านใบพัดนะครับ รอบมันสิขึ้นเป็น สี่พัน เลย เออ ถ้าเบิ่งว่าระบบตัดมันสิใช้งานได้คือเขาบอกบ่อืม นี่แหละครับ คือคำตอบ ก็ถึงปั๊มสิเก่าก็ก็ก็ยังทำงานอยู่นะครับ ระบบตัด ก็แสดงว่าเชื่อถือได้นะครับ ไอ้ระบบที่เขาบอกว่าน้ำแห้งแล้วมันตัดเนาะบ่แม่นเขาตั๋วเนาะ อันนี้คือมาทดลองให้เบิ่งแล้ว ว่ามันขึ้นนี่แหละครับ คือ พี สี่แปด นี่คืออาการของของน้ำแห้งบ่อนะครับเนาะก็เห็นกันแล้วเนาะครับเนาะ